ไปไหว้ไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเอาจริงเหรอ
รอดอยู่รอด
สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่การเอาชีวิตรอดซีซั่นที่ 11 ตอนที่ 38 แล้ววันนี้เราจะไปบุกเหมืองเวอร์ชั่น 1.18 <laughs> ไม่ต่ออีกโอเคไปเลยดีกว่า คือเรียกได้ว่าเหมืองเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชัน 1.18 ที่มีความ deep นะฮะความลึกถึง-6 6เท่าไหร่นะ 64 ใช่ไหม ใช่ปะ
ไปแล้ว ใช่แหละ
ที่มีความลึกถึงโอ้ย-64
เอ้ย
เนี่ยนะฮะเราจะไปดูกันนะฮะว่ามันจะเป็นอย่างไรนะฮะนั่นคือทางที่เราขุดเอาไว้นะฮะสำหรับหา diamond ไม่เกี่ยวอะไร เราจะลงทางไหนดี เหงาอะลงทางนี้เลยกัน <laughs> จากปกติแล้วบล็อกอันนี้คือบล็อก Deep Slate Deep Slate เนี่ยปกติแล้วบริเวณตรงนี้มันจะเป็นบล็อก อะไรนะ Bedrock นะฮะแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนใหม่แล้วเป็น Deep Slate นะฮะ มันก็จะค่อนข้างที่จะขุดยากนิดนึงอะนะเพราะว่ามันก็คือมันมาแทน Bedrock อะซึ่งการที่มันมาแทน Bedrock ก็รู้อยู่แล้วนะฮะว่า Bedrock มันแข็งที่สุดในเกมนี้แล้วถูกปะก็คือทุบไม่ได้ดังนั้นแล้วมันก็ยังคงความแข็งของมันอยู่นะขุดยากเหลือเกินนะชีวิต มีอะไรตั้งเยอะแยะทำไมต้องมาขุด Deep Slate ก็ไม่รู้นะฮะคือข้างล่างเนี้ยมันก็จะเป็น Deep Slate เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะเจอสิ่งที่เราตามหาหรือไม่นั่นก็คือการไปท่องโลกกว้างใต้พิภพ ฮะท่องโลกกว้างใต้พิภพไปท่องอู้หูเกือบแล้วนะเกือบแล้วนะเกือบแล้วนะ
เจอแล้วเหรอ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เออ
เกือบแล้วนะเกือบแล้วนะ อีกนิดนะอีกนิดนะ เอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็นใจเย็นใจเย็น พูดปุ๊บไม่ทันขาดคำอู้อย่างแรกคือเราเจอเหล็กแต่เราไม่สนใจนะฮะเราสนใจแค่แบบแร่ทงแร่ถ่านอะไรอย่างนี้ มีน้ำด้วยเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาให้คนนี้เดี๋ยวนะเอ๊ะเมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะเหมือนเขียวๆนิดนึง
ของดี
เขียวๆนี่นะโอ้โหหลอนเลย เราจะเจอแบบไอ้นั่นไหม อะไรนะมันชื่ออะไรไอ้คริสตัลอะ
Amethyst
Amethyst จะเรียกเป็นอาร์คิมิดิสตลอดเลยอันนั้นคือค้นพบยูเรกาใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ คือไปเรื่อยมากตอนนี้โอ้นี่คือถ้ำเวอร์ชันใหม่นะครับเวอร์ชัน 1.18.1 โอ้โหเขาลงไปแล้วเฮ้ย รีบเหรอ
เลือดมันร้อน
อ๋อ คือเขาเป็นสาย adventure นะฮะ
อุ้ยอุ้ยคิปปัส
อะไรก็ไปสู้กับมันดิ
โทษนะ สี่ตัวโอ
ไห้น อ๋อ
สองตัวอ้าว
อุ้ย แม่ ไม่ใจกล้าเลย
โอ้ตก
<laughs> เราจะเจอแบบ
กลาพูดเนาะ
คือถ้ำเวอร์ชั่นใหม่มันจะ
อุ้ยเจอทอง
generate ขึ้นให้เยอะมากนะฮะแล้วมันก็ ทับที่เดิมเลยอะไร โอ้ย
ขุดทองแล้วก็ตก
ไปขุดทองกันไหมไปขุดทองที่แคลิฟอร์เนียกันไหม
เอ้ย ฮะอันนี้มุกเหรอ
ฮะ ก็ได้อยู่ไหนแล้วอ่ะ อยู่นี่โอเค
อ่า ไหนอยู่ไหนอ๋อ
เราจะเจอแบบไอ้นั่นไหมอะ Abandon Mineshaft อะ โอ้ Redstone แอะ <laughs> ตรงนี้ใช้ที่ขุด silk touch ดีกว่า แล้วก็เวอร์ชั่นใหม่เนี่ยมันจะต้องให้มืด ระดับแสงคือ0มันถึงจะมี monster เกิดนะฮะแล้วก็นั่นแหละก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเปล่าไม่รู้นะ โอเค เดี๋ยวนะตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ยเราหลงทางกันแล้วโอเคเยี่ยมยอด ว้ายตกใจ
โอ้ยเอาเป็นไร
เจอ spider กระโดดใส่หัว โอ้ สภาพ เราทำทางกลับบ้านก่อน
โอ้
นี่เห็นไหมเห็นเสาป่ะ
เอ้า
นี่ปะไปกันเถอะ ไปไหนดี คือแบบมันไม่เร้าใจเลยมันไม่เจออะไรตื่นเต้นเลยอะ <laughs> กล้าพูดเนาะ
เรา อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ
อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ อู้เจอ creeper แล้ว ที่1 นาฬิกาใช่ที่ไหนล่ะ11 นาฬิกาว้า เฮ้ยไปขุดทองที่แคลิฟอร์เนีย
ตีผิดตีผิด ตีผิดตีผิด
แต่เวอร์ชันใหม่มันดีมันจะออกมาเป็นไอเนี้ย raw gold แล้วมันก็สามารถอัดบล็อกได้มันก็ประหยัดพื้นที่ไปด้วย เนาะ เอาเพ่ <laughs> โอเค นะเดี๋ยวเราจดพิกัดกลับบ้านก่อนลืมสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเดินทางคืออะไรคือเราจะต้องจดพิกัดกลับบ้านก่อนไม่งั้นหลงชัวร์
เพชร เพชร
นะเราจดพิกัดกลับบ้านก่อน พิกัดก็คือ-402 -19 -58 นะฮะโอเคเราจะต้องกลับมาที่จุดตรงนี้เพื่อจะกลับบ้านนะฮะ ถ้าเราหลงคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกคน
เพชรอย่างน้อยอ่ะ
ฮะ หายไปไหนแหละ
มาขุดเพชรดิ
ไหน
ทาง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 นั่นน่ะ
เจอแล้วโอเค ที่ขุดซิลทอไปเลย แล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปแตกแร่ที่บ้านโอ้ยแหลก ไปว่ายไหมเนี่ยบ่อน้ำอ่ะโอ้แหลกแหลกเนี่ยบ่อน้ำเนี่ย เขาว่าเวอร์ชัน1.10เอ้ยเอาจริงเหรอตายไม่รู้นะตายนะตายนะ เร็วๆขึ้นมา
เฮ้ยรอดอยู่รอด
<laughs>
ไม่รอดว่ะ
ของกระจายลงลาวาไปแล้ว
ลืมไปว่าของมันตกนี่หว่า เออเออ
<laughs> เอาแล้ว ก็ <laughs> เราไม่วางน้ำด้วยนะประเด็น
คือเมื่อกี้กดวางน้ำไปในลาวา
โอเค
จบเลย เดี๋ยวนี้อยู่ไหนเนี่ยอ๋อ
โอ้เจอทองอีกแล้วมาขุดทองที่แคลิฟอร์เนียกันดีกว่า แอะได้แค่ก้อนเดียวเนื่องจากว่าการที่เหมืองมันกว้างขึ้นเนี่ยการที่เราจะหาแร่เนี่ยมันก็จะค่อนข้างจะยากขึ้นก็คือจะกระจายตัวมากขึ้นดังนั้นแล้วในเวอร์ชันหน้าๆก็หมายถึงเวอร์ชันนี้เป็นต้นไปนั่นแหละนะฮะก็คือการขุดเหมืองแบบก้างปลาที่เราเคยทำใน EP แรกๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้ผลละ นะ มันจะไม่ค่อยมีแร่เกิดขึ้นละ แล้วก็อย่างหนึ่งคือที่มัน lag ๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะก็คือมัน generate นะเพราะว่า เหมืองเวอร์ชันใหม่มันกว้างใหญ่ปะโอ้โห กลับมาเจอน้องเขียวระเบิดไปซี นะมัน generate พื้นที่ที่เยอะมากๆงั้นแล้วมันก็เลย lag นั่นเองนะฮะก็ไม่มีอะไรมากนะฮะสำหรับการทำไมมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึง lag ไหนไปดูซิของของเขาหายไปยังโอเคหายไปละหยอกหยอกหยอก
เอ้ย อย่าแย่นะไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะ
เฮ้ย รีบกลับมาดิ
วิ่งอยู่เนี่ย แหมทำยังไงมันอยู่ใกล้
สภาพแล้วคือตอนตายนี่คือของกระจายเลยนะกระจายแบบกระจายเลยอ่ะไส้ทะลักเลยอ่ะโอเค
น่ากลัวนะ น่ากลัว
<laughs> ซนไปเล่นเองอ่ะ อีกรอบไหม
เฮ้ย
<laughs>
อะไรอย่าท้า
โอเคปะ เราอย่าไปเล่นกับลาวาเลยเราไปทางไหนดีขวาร้ายซ้ายดี งั้นเราไปทางขวา
ไปขวา
<laughs> ขวาร้ายซ้ายดีไปขวา โอ้เจอทองอีกแล้วโอ้ยทำไมทองช่วงนี้มันเจอเยอะจังเลยอ่ะสงสัยเราเป็นยุคตื่นทองหรือเปล่า เราจะไปขุดทองที่แคลิฟอร์เนียกันเป็นอะไรกับแคลิฟอร์เนียก็ไม่รู้นะแต่มันมีเรื่องนี้ในประวัติศาสตร์นะแต่ว่าทำไมต้องขุดทองที่แคลิฟอร์เนียก็ไม่รู้เหมือนกันมันติดหูอู้ lapis lazuli ถึงมันจะไม่มีประโยชน์ก็ตามอ่ะนะเพราะแบบตอนนี้เรา enchant ด้วยอะไร enchant ด้วยสมุดของ villager เห็นไหมเราแบบมี evolution นะเราจะไปสู้กับไอ้เขียวโอ้ยปั๊มแผ่นซีปั๊มแผ่นซีดีปั๊มแผ่นซีดีเอ้ยบอกให้ปั๊มแผ่นซีดี
โทษโทษโทษ วิ่งมาให้ทัน
นี่ จะไปใช้โล่ทำไมคนจริง2010 2021เอ้ย
2021เอ้ย 2022แหละ
2022 จะบอก 2019
มั่วทั้งคู่ มั่วทั้งคู่
จะบอก2019ตายตายตาย ตอนนี้คือเบลอแล้วใช่ไหมเราควรไปนอนเนาะไหนเพชรโอ้เพชร it's a เพชร ฮะ ฮะ จริงดิจริงจัง
แค่นี้เองอ่ะ
จริงจังอะ ฮะ จริงจังอะเนี่ย แต่จริงๆเพชรอะไม่ต้องใช้เยอะเลยก็ได้เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรให้ใช้เพชรเยอะอยู่ละ ขั้นต่ำสักแบบ1 stack ก็คือเหลือเฟือสำหรับทั้งชีวิตอะ มันไม่ได้ใช้ตลอดเวลาด้วยประเด็น ถ้าเราทำแค่อุปกรณ์พื้นฐานอ้าวทอดอ๋อโอเค ยังคือเราไม่เจอถ่านเลยอะ หรือมันดำกันจนแบบมองไม่เห็นอะ คือเดี๋ยวอนาคตเราก็ทำฟาร์มทองนะฮะแล้วก็บอกเลยว่า <laughs> เราจะ ทองเฟ้อกันกว่านี้อีกนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็เอาทองไปก่อนนะฮะถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยใช้ประโยชน์จากมันเท่าไหร่นะเจ้านี่
โอ้ยเบบี้ซอมบี้เบบี้ซอมบี้
ว้าวโอ้โหเจ้านี่นี่ไอ้จิ๋วนี่มันตัวร้ายเลยนะตัวแสบเลยนะ
อ่า
เอ้ารองเท้าพังแล้วเหรอ โอ เค อ่าฮะ โอเคได้เลยคุยกันได้ เออ ตอนนี้คือแบบมืดมองไม่เห็นแต่ถ้าขุดด้วย diamond ก็เร็วดีนะสำหรับบล็อก slate ลึก <laughs>
ยิปเศษพอเนาะ
เหล็กคือตอนนี้เราเรียกได้ว่า unlimited มีใช้ไม่จำกัดนะ จะใช้ทำไมฮะจะไปขุดทำไมโอ้ยเสียเวลาอู้ขุดไปเรื่อยเจอ diamond โอเคขอบคุณ โอ้ยเยอะด้วยนะ
เก่ง
4 อัน คือจะขุดเล่นๆรอเฉยๆฮะ แล้วดันเจอ diamond ด้วยไง ปังเนาะปังโอ้ทำไมทางนี้มัน แคบลงแคบลงแคบลง เราลงไปลึกกว่านี้ดีกว่านะเราไปที่ y สักแบบ -64 เลยอะ มีอะไรที่ y -64 มี cobblestone ด้วย น่าจะเป็น epic ซ่าแน่เลย ตอนนี้อยู่ y เท่าไหร่อ่ะ
-18
อ๋อ ตอนนี้อยู่ y -4โอ้โหทะเลลาวานี่นา โอ้แต่ทางมันตันอะ เรายังไม่เจอ amethyst เลยอะ
มันไม่ได้อยู่ว่าย มันเหมือนจะไม่ได้อยู่ลึกขนาดนี้ปะหรือเปล่า
หรอไม่มันควรจะอยู่ทุกที่ปะแบบกระจายกระจายอะไรอย่างงี้
เฮ้ยเจอแล้ว
อ้าวหวัดแด
finally
ไปกันเถอะงั้นทางนี้ก็ตันทางขวาตันงั้นเราไปทางซ้ายเอาอิชิตันไปไหนละโอเค งั้นเราไปทางซ้ายกันดีกว่านะฮะนี่ แต่สถานที่มันดูใหญ่มากนะ ถ้าสมมุติเราปักท็อตทั้งหมดอะแล้วมาทำเป็นแบบ คลังใต้ดินอะไรอย่างงี้น่าสนใจนะ แต่ว่าขี้เกียจอู้ทำไม <laughs> มันก็ไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่นะสำหรับลาพิสลาซูรีนะคุณผู้ชม โอ้โห โอ้ยตกใจ จะกระโดดทำไมเนี่ย โอ้ redstone
อุ๊ยครีปเปอร์
แอะฮะบล็อกเดียว โอ้โห อะไรอ่ะ <laughs> สภาพ
แล้วแหลกอะไรเนี่ยแหลกเลยตอนนี้ล่ะแล้ว
<laughs> นี่
เอ้ย
<laughs> สภาพเนาะ ข้างล่างนี้มีอะไรเนี่ย ไม่มีอะไร โอเค มีไลเคน เอ๊ไอ้บล็อกนี้นี่มันข้างในมันมีอะไรมันป้าทัฟอ่ะ มันจะมีแบบไอ้เหมืองอันนั้นไหมไอ้ทุ่งในฝันอะ ไม่น่ามีเนาะ
ฮะ
ไม่น่ามี
ทุ่งอะไร
ทุ่งในฝันนะมันเป็นเหมือนอะไรสักอย่างอ่ะ คล้ายๆกับโอเอซิสของทะเลทรายอ่ะช่างมันเถอะ เดี๋ยวนะ ท็อตหมด ท็อตหมดทำไงดี เราก็ต้องแตก ของวาง Ender Chest แล้วก็หยิบอันนี้ออกมา แล้วก็แปะเข้าไป เอ้ย ไม่ใช่ เยอะไปนะ ทุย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  โอเค แล้วประเด็นก็คือเอาถ่านกลับไปไม่ได้ด้วย โอเค เจริญพรละ โอเคนะ อ้าว หายไปไหนอีกแล้ว เอาอยู่นี่ปะโอ้ ตรงนี้เหมือนจะตันเนาะ ตันปะ
อาจจะหรือเปล่า
ตัน ตัน
โอ้ทางก็แคบเหลือเกิน
ตันไหมเออไม่ตันด้วย ไปเลย ไปเลย อ้าว ตันนี่นา โอ้ มี redstone เหนือหัวด้วย
เออ
โอ้ อย่างนี้เราก็รวยลาวาเลยดิ แบบมีลาวาใช้ไม่จำกัด ไม่จำเป็นต้องไปนรกแล้วอ่ะ ดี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  แต่ทางมันไกลนะ <laughs> จริงๆแถวๆนี้น่าจะเหมาะนะว่าอุ้ยตกใจ ทำเป็นบ้านนะเนี่ย แต่ตรงนี้ก็น่าจะตันนะ ตัน ไม่มีอะไร แง่ทำไม ทางเชื่อมของ อุ้ย ของไอ้นี่มันน้อยจังเลยอ่ะ เอ้ย เสียงซอมบี้อีกแล้ว ขอบคุณ ตรงนี้เหมือนทำเป็นกำแพงเลยอะ อ๋อ มีบล็อกเดียว <laughs> ก็นึกว่าแบบมันจะพาไปไหนอะไรอย่างงี้ ตรงนี้เหมือนจะ อู้ ตาแดง ไม่ใช่ตาแดงๆ ตาแดงๆจริงด้วย โอเค นึกว่าแบบ redstone อะไรอย่างงี้ แต่มาแต่ไกลเลยนะ ไอเนี้ยแดงของแท้
ไดมอนด์ไดมอนด์
อ่ะ ไหน diamond โอ้ it's a diamond จริงด้วย
บน
บล็อกเดียวอีกแล้ว ทำไมคุณทำอย่างนี้
<laughs>
โหดร้ายมาก
ทางตัน
เอ้ย มันไม่เจออะไรที่มันดีๆเลยอ่ะ ไอ้เมืองเนี้ย โอ้โห ใต้บ้านเรานี่มันไม่ดีเลยเนี่ย โอ้ โอ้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 รูนี้รูอะไรเอ่ย ไม่มีอะไร ใช่ไหม
เอาทาง แล้วลงมาทำไม
<laughs> โอเค หรือว่าเราจะแบบลองขุดดิ่งไปเลยไหม อ้าว redstone อยู่บนหัว
ดิ่งเลยเหรอ
ดิ่งไหมดิ่งไหม
ท้าทายอย่างนี้เลยเหรอ
เออท้าทายไหมเออแล้วก็แบบตกตายเลยแอก โอ้ เออข้างบนนี้น่าสนใจเฮ้ยโอเคมีแร่เยอะอยู่ดี เอาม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 าเลี้ยงลายเลี้ยงลายมามามา เจ้าหนูทั้งหลาย
ไปไหนแหละอ๋อ
อยู่นี่เออกำลังขุดแบบขุดได้ redstone แล้วก็ยังได้ทองด้วยคือ combo คุ้มเลยแล้วจะขุดลงทำไมเนี่ย โอ้ยขุดก็ยาก เออสภาพ โอ้ชีวิตลำบากขนาดนี้เลยเนี่ย โอเคได้แร่มาครบแล้วนะฮะโอ้โห กลับไปนี่คือเรารวยนะรวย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 หรือเปล่า แต่ตอนนี้มันไม่มีอะไรน่าสนใจเลยสำหรับถ้ำนี้เดี๋ยวนะแล้วทางกลับอยู่ไหนเอ่ย ทางนี้ทางนี้ใช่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 ขึ้นไปขึ้นไป ฮะเราต้องกลับให้ได้นะฮะภารกิจของเรา จะมาล้มเหลวที่นี่ไม่ได้อ้าว แหมอีปิกซ่านี่สัญชาตญาณนี่พลาดไม่ได้ เจอ monster ต้องฆ่า
อย่าแย่
<laughs> ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ เหมืองมันตันแล้วหรอ อะไรไม่เร้าใจอ้าวลงไปว่ายน้ำอีกรอบไหม <laughs>
อย่าเรียกว่าน้ำ
งั้นเราลองไปอีกทางเอ๊ะอีกทางไปแล้วนี่ งั้นก็ไม่มีอะไรแล้วดิ ฮะ ที่นี่เราสำรวจครบแล้วหรือนี่ โอ้นี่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 โคบอล ใช่ปะ
ฮะ
เออ copper copper โคบอลอะไรน่ะ
copper
<laughs> เฮ้ยเจอ copper เอ้ยวันนี้ไม่เสียเปล่าแฮะได้เจอแร่ใหม่ แล้วมันคือมันอยู่ใกล้บ้านด้วยนะแต่เราไม่รู้ตัวเลยอะเออ เราก็เดินไปสักไกลเลย <laughs> ไปไหมไปไหมลองลงไปไหม หายไปไซแหละ
ไหน
อยู่นี่ you see you see ลองลงไปข้างล่างกันไหม ลงไปก่อนเลยลงไปก่อนเลยมีน้ำอะลงไปเลยลงไปเลย
เอา
นั่นนั่นนั่น โอ้เฮ้ยมีจริงด้วย โอ้ยน้ำหายพอดี สภาพโอ้ยจะฟันทำไม
โอ้ เอาเลย อู้ creeper อู้สองตัวอู้
โอ้ โอ้อ้าวค้าง
อุ้ยสามตัว
ฮะฮะ ตายหมดแล้วเหรอ
ทำไม creeper มันไม่ทำ damage เลยอะ
น่าจะเป็นที่ตัว anti creeper ระเบิดอะไรสักอย่างเนี่ยแหละมันก็เลย ไม่เกิดอะไรขึ้น โอ้ได้เจอ redstone ด้วย โอ้ขุดเหมือนคนบ้าเลยตอนนี้ ต้องใช้อันนี้ขุดโอเค อ่าฮะ ไม่มีอะไรนอกจากนี้แล้วเอ้ยทำไมเหมืองนี้มันทำให้ผิดหวังอ่ะ เนาะเนาะ แบบนึกว่าจะเจอ
ไม่คาดหวัง
amethyst อะไรสักอย่างอ่ะ แล้วมันมีประโยชน์อะไรนะทำกล้องส่องทางไกลปะ เขาว่ากันว่า
ปลายกลาส
กล้องส่องทางไกลเนี่ย
แล้วก็เอาไป
ยิ่ง combo กับ OptiFine นี่คือยิ่งไกล <laughs> โอ้ยอย่างงี้โกงเลยเนี่ย
อ่ะหมดแล้ว
ตัน แอะ ทำไมรู้สึกเสียเที่ยวจังเลยอ่ะแบบไม่เจอ Abandon เลยอ่ะ โอ้ เราลองขุดดิ่งไหมขุดดิ่งไหมท้าทายปะเอาปะเอาปะ เอ้ยดิ่งนี่ตายนะ
ทายอำนาจมืด
ตายนะดิ่งนี่ตายนะ เสียวอะ เจาะสองทางดีกว่า <laughs> ข้างล่างเป็นรูเหรออ๋อเปล่า เออดีดี เออฉลาดนี่ ตอนนี้เราจะไปดูกันว่าที่ลึกกว่านี้เนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจหรือไม่ ตอนนี้นะฮะอีพิกซ่าหน่วยสู้ตายของเราก็ได้ลงไปก่อนแล้วเนื่องจากว่าเขามีน้ำนะฮะดังนั้นแล้วถ้าเขาตกเขาก็สามารถที่จะสวิตช์ทันใช่ไหม
ใช่แล้ว
เออ <laughs> ดูไม่ค่อยมั่นใจนะเอ้ยแต่มันจะครบ64แล้วนะมันไม่มีอะไรเลย โลกนี้ดูเงียบเหงาเหลือเกิน
เออเจอเบ็ดไป
เจอ bedrock เรียบร้อยไม่มีอะไรนะฮะสำหรับการขุดลงมาครั้งนี้โอ้ไม่ได้เจอ bedrock ตั้งนานหวัดดี หวัดดีทำไม <laughs> งั้นภารกิจของเราวันนี้ก็ถือว่าเอาพังเลย จบกันแค่นี้ใช่ไหมภารกิจของเราที่ขุดก็เตรียมมาตั้งเยอะนะเอา
ลองอะไรขึ้นนี้เลยแล้วกัน
ปักไป
ของเหลือของเหลือ
โอเคแต่วันนี้เราก็ได้บล็อกกลับมาเยอะอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรได้ <laughs> นั่นแหละได้บล็อกกลับมาแต่ไม่รู้จะไปทำอะไรไงเนาะ อันนี้คืออะไรคือสภาพคือบันไดต้องเป็นอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหรันทดจัง ลงไปดิ
ถ้าตกไปก็
เสียชีวิต โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหม
<laughs>
อันนี้อะไรเนี่ย
ก็แค่แบบเก็บเดียว
ถ้าใช่ทางนี้เหรอ ใช่เหรอ
ใช่ใช่แหละเออใช่
เออ โอเคนะครับวันนี้เราก็จะกลับ บ้านกันใช่ไหมเดี๋ยวนะบ้านอยู่ทางไหน
จดพิกัดมันไม่ใช่หรอ
จดไว้แต่ขี้เกียจดู ขอบคุณ โอ้ย โอเค
อ๋อนี่ไง
เอ้ยเดี๋ยวนะข้างหน้ายังไม่ได้ไปเหรอ อ้าวมันจะจบแค่นี้ได้ยังไงอ๋อโดนช็อตแรกเลยโอ้ยกาแฟ
ลึกล
กาแฟอะไรล่ะ
กลกลกอะไรลึก
ลงไปจะขึ้นมาลงไปลงไปมีอีกตัวหนึ่งข้างหลังเหรอ มาเดมาเด
ลึกแล้วเนี่ย
ไอ้หนู ลงไป
อ้อ
เออ สภาพ ลืมไปว่าทางนี้ยังไม่ได้ไป
ขอบคุณนะ
แต่อยู่ใกล้ไม่เป็นไรของไม่หายเอาถังน้ำมาก็แล้วกัน
พูดช้าไปหน่อยอ่ะเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเออเดี๋ยวก็โผล่ที่บ้านเนาะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอกรง spawn เจอกรงซอมบี้เฮ้ยของดีของดี
อย่าไปเผลอทุบนะ
ไม่ทุบหรอกนะเจอ spawn ซอมบี้เดี๋ยวเราทำ ฟาร์มซอมบี้ใต้น้ำเราก็จะได้มีอะไรอ่ะ อ๋อปั๊ม trident ได้ถ้ามันมีอ่ะนะถ้ามันมี trident ให้อ่ะนะเราก็จะปั๊ม trident ได้เฮ้ยมันคุ้มนะอยู่ใกล้ๆบ้านด้วยเราไปตั้งไกลไม่เจอแต่ไอสิ่งที่ใกล้บ้านเราไม่ได้ไปมันมี <laughs> ของดี งงเลย เฮ้ยแต่ก็ถือว่าไม่ไกลมากนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทางลงของเราก็ค่อนข้างที่จะทำดีแล้วด้วยก็สะดวกสบายอยู่พอสมควรเลยโอเค โอเคหวัดดี โอ้ยวางทำไมเดี๋ยวใจเย็นมันจะลงไปข้างล่างไงไม่เอา
กดผิดกดผิด
ไม่
<laughs>
ไม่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  สภาพ รอน้ำหยุดไหลก่อน
น้ำถังเดียวพาบรรลัย
มันจะลงไปถึงข้างล่างลงไปถึงไอ้ชั้นนั่นเลยดิ โอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเดี๋ยวของก็พัดกระจายหรอกนั่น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 พัดของลงลาวาแน่เลยนั่น โอเครอด เดี๋ยวแล้วจะเก็บน้ำทำไมเนี่ยแล้วจะขึ้นมายังไง
เดี๋ยวค่อยต่อขึ้นก็ได้ เอาของก่อน
มันต้มยำกุ้ง
อุ๊ยอามาเซส
ฮะ
ไอมาเซส
จริงเหรอจริงเหรอโอ้โหวันนี้ไม่เสียเที่ยวแล้วโอเคมันขุดช้าเดี๋ยวใช้ที่ขุด
มาลงมาลงมาเลย
diamond เลย มาอ้าวไม่ใช่ทางนี้เดี๋ยวนะเราจะลงไงดีเฮ้ยวางน้ำให้หน่อยดิ เราดูสภาพมันวางน้ำ อย่าเก็บน้ำนะอย่าเก็บน้ำนะ เออโอเค เฮ้ย เฮ้ย กว้างใหญ่อยู่นะ เฮ้ย กว้างเลยอะ
เดี๋ยวหนึ่ง น่ะเห็นขาวๆข้างบนนู้นไหม
ไหน อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
อืม
งั้นเดี๋ยวไว้คลิปหน้ามาบุกต่อ
อย่า
ทั้งหมดนี้นะก็คือการ adventure ของเราในวันนี้ก็เรียกได้ว่าแปลกตาสำหรับหลายๆคน เนื่องจากว่าส่วนใหญ่แล้วเราไม่ค่อยจะ มา adventure ลงเหมืองกันอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ วันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะคุ้มแล้วนะฮะ เนื่องจากว่า โอ้ เจอ Enderman ด้วย เฮ้ย นี่ Enderman ใช่ไหม น่าจะใช่นะ เออ Enderman จริงด้วย ตามม่วงเชียวมาแต่ไกลเลยนะฮะ ก็อีพิกซ่าบอกว่าเจอสิ่งที่เรียกว่า อะไรนะ Amethyst ใช่ไหมAmethyst นะฮะ
แมน
อ่ะก็ถือว่าบรรลุในสิ่งที่แบบเออนะ น่าสนใจละ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเราเจอกรง spawn monster โดยไม่ได้นัดหมายด้วยนะฮะก็ถือได้ว่าวันนี้ค่อนข้างจะบรรลุเป้าหมายเลยทีเดียว ค้นพบทั้ง Amethyst ค้นพบทั้งเหมืองอันกว้างใหญ่อันสวยงามนี้นะฮะ แล้วก็รวมถึง spawn monster ที่เจอแบบ ไม่ได้นัดหมายด้วยนะฮะโอเค ก็ถือว่าวันนี้การลงเหมืองของเราก็คุ้มแล้วหลังจากที่ตอนแรกๆของเรานั้นก็วนอยู่ในที่เดิมนะฮะทั้งหมดนี้ก็คือเอาชีวิตรอดซีซั่นที่ 11 ในวันนี้พบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ